สวัสดีครับชาว Seed ครับวันนี้ผมมีศิลปินมาสัมภาษณ์อีกแล้วนะครับและขอบอกว่าวันนี้ผมภูมิใจที่สุดที่ได้สัมภาษณ์วงนี้ครับผมนะพบกับพวกเขา G20 ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีค่ะทิชาค่ะ
สวัสดีค่ะแพรค่ะ
สวัสดีค่ะมิวกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะแคทค่ะ
สวัสดีค่ะม็อกค่ะ
นะครับจะเห็นว่ามีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะ
นั่นก็คือหนูนั่นเอง
อ๋อ
ไม่ใช่
คนนี้นี่เอง
อย่าเนียนอย่าเนียน
ครับสมาชิกใหม่ครับคือใครไหนลองแนะนำตัวสิครับว่ามาจากไหนเป็นยังไงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรค่ะ ปัญชลีสุริยะประภัสค่ะ เป็นสมาชิกใหม่ของ G20 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมนะฮะก็คือคุณนิวเคลียร์นะครับก็เปลี่ยนมาแทนคุณนิวเคลียร์นั่นเอง
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะเป็นยังไงบ้างกับการเป็นสมาชิกใหม่คัดเลือกกันยังไง
ก็สำหรับแพรนะคะได้ออดิชั่นเข้ามาค่ะ มันเป็นตอนแรกเป็นโมโนจูเนียร์ก่อน แล้วก็ได้ผู้ใหญ่ให้โอกาสเห็นว่าน่าจะเข้ากับพวกพี่ๆได้
อ๋อ
ก็เลยลองให้มาเรียนมาซ้อมกับพวกพี่ๆดูค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้เป็นหนึ่งใน G20 ค่ะ
อ๋อโมโนมิวสิกมีโมโนจูเนียร์ด้วย
มีมโนจูเนียร์ค่ะ
ใช่ เป็นศิลปินฝึกหัด
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ที่เตรียมรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ทำเป็นซิงเกิลใช่
แล้วมีจำนวนศิลปินฝึกหัดเท่าไหร่ครับหนึ่ง
40 ป่ะ
โอ้ ไม่
ก็คือหนูนั่นแหละ
40 ประมาณ40คนค่ะ
40เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อลังการมากนะครับแล้วเป็นยังไงบ้างสมาชิกใหม่ไหนลองแต่ละคนบอกสิ
สนใจไหมคะ แต่ละคน
ก็น้องแพรเป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะทั้งเรื่องการร้องและการเต้น เพราะฉะนั้นแบบสมมติเวลาเราไปไหนเราต้องร้องเราก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะ
อืม
เออ
อย่างน้อยเนี่ยอย่างแต่ก่อนเนี่ยก็คือว่าลายประสานอะไรพวกเนี้ยคือเราก็ไม่ได้แม่นมากอะไรเงี้
ก็จะ ใช
ครับ
ยอย่างน้องเขาจะมีคู่สามคู่ห้าร้องก็คือมันก็
่
คู่สามคู่ห้า
ดูแบบ
ใช่
ใช่คือมันก็จะทำให้ดูแบบว่าดู
อ่า
เพลงมันแน่นขึ้น
โอเคนอกจากที่เราเต้นซ้อมหนักแล้วเนี่
ครับ
อืม
ยอย่างเรื่องการร้องเราก็มั่นใจมากขึ้นเนาะเวลาที่แสดงไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมนะฮะอ๋อแล้วเป็นไงมีการกดดันมีรับน้องป่ะ แบบว่าหรือว่าแบบทุกคนไนท์แบบว่าพอน้องมาก็พร้อมจะอ้าแขน
nice หรือเปล่าบอกเขาไปสิ <laughs> ค่ะ
นายมา ทุกคนโอเคต้อนรับน้องอย่างดีเลย
พูดดีๆนะ
ต้อนรับน้องอย่างดีค่ะทุกคนน่ารัก
เริ่มมีการ กดดันเกิดขึ้นนะครับ และจะเห็นนะครับวันนี้เนี่ยพวกเขามาพร้อมกับชุดคอนเซปต์ด้วยว่าเขามาพร้อมกับ
ค่ะ
Single ใหม่ที่ชื่อว่า Magic Hours นั่นเองนะครับผมนะ Single นี้ครับเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เพลงนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนลุคจากซิงเกิลล่าสุด
ครับ
ซิงเกิลที่แล้วผู้เปลี่ยนซิงเกิลที่แล้วนั่นคือ Bye Bye Boy นั่นเองนะคะคราวนี้เราก็จะกลับมาดูแบบหวานขึ้นน่ารักขึ้นนะคะเพราะคราวที่แล้วก็โอ้โหเอะอะเหวี่ยงอย่างเดียวเลย
ครับ
ใช่ค่ะน้องอาจจะปรับตัวไม่ทัน
bye bye นะ bye
ใช่
ครับ
เราก็เลยปรับลงมาหาน้องนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วเป็นยังไงครับอันนี้เราจะมีเห็นมีคอนเซปต์นะครับว่าเป็นชุดคอนเซปต์
อืม เป็นชุดสาวเบอร์เกอ
สาวเบอร์เกอร์
ร์นะคะ
สาวเบอร์เกอร์วินเทจใช่
ใช่ค่ะ
สาวเสิร์ฟ
ก็คือมันเนื่องจากมาจากตัวเพลงด้วยค่ะ คือเพลงมันจะฟังดูย้อนยุคหน่อยเนาะแล้วก็จะดูแบบว่าวินเทจนิดนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเออมันจะเหมาะกับอะไรดีนะคะ แล้วก็นึกถึงอย่างที่พี่บาสพูดไปว่าเป็นแบบเหมือนสาวเสิร์ฟสมัยก่อนที่เขาแบบว่าเหมือนใส่รถเมล์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า diner อะไรอย่างงี้นะ ครับนะก็จะดูแบบว่า 80 70นิดนึงใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ครับอ่ะแล้วจะเต้นแบบสะดวกเราต้องมีท่าเต้นใหม่ด้วยใช่ไหม
แล้วค่ะ ก็ของก็ขาดไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ไว้ก่อนเคยมาแล้ว
เออนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่สองนี่คือแบบว่าแล้วมันจะทำความสะอาดยังไงเคยคิดไหมฮะ
หนูดูท่าแล้วน่าจะเอาทิชชู่ถูน่าจะออกแล้ว
ผมซักแห้ง
แล้วมันจะแบบว่ากลายเป็นว่า G20 เห็นแบบเฮ้ยสวยมากเลยแล้วพอเด็กแฟนคลับวิ่งมาแบบเฮ้ยทำไมพี่กลิ่น
กลิ่น
กลิ่นเป็นอย่างนี้
เหมือน เสื้อกันฝนที่เก็บไว้ในเบาะรถมอเตอร์ไซค์
อันนั้น ไม่ใช่ซิงเกิลแรกนะคะที่เราเป็นอย่างนี้หรอ
อ๋อ
เป็นหลายรอบแล้ว
อ๋อเหรอครับผม
เป็นมาทุกซิงเกิล
ฮะอันนี้นะฮะไหนๆก็มาเป็นคลิปวิดีโอแล้วนะครับผมมี sample ท่าเต้นเล็กๆให้ดูไหม
ได้นะ
อาจจะเป็นแบบว่า
ได้เลย
เหรอไม่ต้องสิมือหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างนี้มีไหม
มา
เอา
ส่งตัวแทน
ลุกได้ไหมอ่ะ
จะลุกเลยเหรออยาก
ค่ะ
ลุกเลยลุกเลย
ลุกอยากลุกลุกครับ
อุ้ยส่งตัวแทนไม่ได้หรอ
เอานี่อย่างที่ข้างนี้เองง่าย
อ้าวได้สิมา
ครับ
ชุดหนูค่อนข้างจะข้อไหนนะ
ๆอ่ะเราจะยืนยังไงดีสลับฝั่งกันอ่ะมิกกี้ขึ้นมา
อ่ะ อันไหนคะ
ถ้า
Love is
โอเค
นิดนึงนะคะอ่ะยัง
ค่ะ
ค่ะจูนคีย์ก่อนจูนคีย์ก่อนเอาคีย์ไหนคะน้องแพร
Love is the magic hour โอเค
โอเค อ่ะนะ5 6 7 ไป
5 Love is the magic hour เธอมาทำให้ฉันอยู่ใน the magic hour มีแค่เธอคนเดียวที่พลาดใจให้ง่ายๆหรือว่าเธอนั้นร้ายเวทมนต์สะกดฉัน
มี
แค่
ประมาณนี้
อ๋อ
หมวกหลุดเลยอ่ะ
เราต้องเอาแม็กเย็บนะก็ถือว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องแบบว่าคอยระวังนะฮะ
ใช่
คราวนี้ครับพูดถึง Single ใหม่แล้วก็ฝากชาว Seed Space หน่อยว่าสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะก็ลองเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์หลักของ Mono Music เลยค่ะ www.mono-music.com นะคะ
โอเคฮะและสมาชิกท่านอื่นที่ไม่ใช่ทิชานะครับ
ก็ Facebook
ค่ะก็ฝากขอเพลงมานะคะทาง Seed FM ด้วยค่ะ 97.5 นะคะ ขอเพลง Magic Hour มาเยอะแล้วก็ติดตามพวกเราใน Seed Space ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะครับและนี่ก็คือ G20 กับ Single ใหม่นะวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย